สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ เราก็มาเจอกันในวันพฤหัสแล้วค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ เด็กๆคำชี้แจง ให้นักเรียนนะคะพิมพ์ภาพจากผักนะคะ และวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการให้สวยงามค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีสีเทียนค่ะเด็กๆแล้วก็มีผักค่ะ ผักนะคะ เด็กๆจะใช้เป็นผักอะไรก็ได้นะคะ ที่บ้านของเด็กๆมีได้เลยค่ะ เช่น แตงกวา มะเขือเทศ แครอท ผักบุ้ง อะไรก็ได้นะคะ ผักอะไรก็ได้เลยค่ะ ที่บ้านของเด็กๆมีและสามารถนำมาพิมพ์ภาพได้นะคะ แต่วันนี้ของคุณครูพี่โฟกัส คุณครูพี่โฟกัสใช้เป็นอะไรเอ่ย เด็กๆรู้ไหมคะ รู้จักไหม เรียกว่าผักกาดขาวค่ะเด็กๆของคุณครูพี่โฟกัสคือผักกาดขาวนะคะนี่ ของคุณครูพี่โฟกัสนะคะ ที่บ้านมีเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ไว้แล้วค่ะ ก็เลยนำมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสีเทียนนะคะ อุปกรณ์นะคะ มีผักแล้วก็มีสีน้ำนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำผักนะคะ ที่เด็กๆเตรียมไว้นะคะ เด็กๆเตรียมผักอะไรที่บ้านไว้ เด็กๆก็นำมาเลยค่ะ และทาสีเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆมีสีน้ำสีอะไรคะ เด็กๆก็ใช้สีนั้นได้เลยนะคะ ระบายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์ภาพกันค่ะ เมื่อเราทาแล้วนะคะ ต่อไป เราก็นำมากดลงในใบงานเลยค่ะเด็กๆ นับ1ถึง5ค่ะ 1 2 3 4 5จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆเตรียมผักไว้กี่ชิ้นกี่ชนิดใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เปลี่ยนสีก็ได้นะคะเด็กๆ นี่นะคะเห็นไหม ถ้าอยากจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนผักนะคะ ตอนนี้ของคุณครูพี่โฟกัสนะคะ พิมพ์ภาพจากผักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยการพิมพ์เป็น ลวดลายของเสื้อกล้ามค่ะเป็นลวดลายดอกไม้ค่ะ ของเสื้อกล้าม ซึ่งเสื้อกล้ามนี้เราจะสวมใส่ในช่วงฤดูไหนคะเด็กๆ ฤดูร้อนนั่นเองค่ะ คุณครูพี่โฟกัสนะคะ ได้พิมพ์ภาพจากผักก็คือผักกะหล่ำปลีค่ะผักกาดขาวค่ะ และเด็กๆล่ะคะ เด็กๆพิมพ์ภาพจากผักอะไร เด็กๆอย่าลืมบอกคุณครูพี่โฟกัสด้วยนะคะและก็เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานของเด็กๆส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ และวาดภาพต่อเติมเป็นอะไร อย่าลืมทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ